อาจารย์เดียวว่าอะไรนะวันนี้
ก็วันนี้ผมได้มาจากสกลนครก็เลยมากราบไหว้หลวงปู่สวงที่บ้านกระดาษ ตำบลโคกยาง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ มากราบไหว้ แล้วก็ชาวบ้านก็ชอบศรัทธามากราบไหว้ แล้วก็มีจักรวาลจะได้มีบุญมีอะไรด้วย ของศักดิ์สิทธิ์มากด้วย เพราะสายพญานาค สายหลวงปู่สวง บารมีหลวงปู่สวงด้วย
หลวงปู่สวง คนไหนเจ้าสำนัก
ครับ
คนไหนเจ้าสำนักครับ
เจ้าสำนักก็อาจารย์
อาจารย์ชื่ออะไร
อาจารย์แก้วครับ อาจารย์แก้วเป็น
อาจารย์แก้ว
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นเจ้าสำนักอยู่ที่นี่
สำนักอยู่ที่นี่ครับ
เพิ่งมาอยู่หรือไงครับ
ก็เพิ่งมาอยู่ เพิ่งสร้างได้ เพิ่งสร้างได้ 2-3 เดือนแล้วครับ
และอาจารย์เดียวในวันเนี้ยมีเลขอะไร เดี๋ยวพระอยากจะ
ก็วันนี้ได้เลขรถยนต์ครับ รถยนต์
พาไปดูได้ไหม
ได้ครับ
พาไปดู อาจารย์เดียวพาไปดูนะ บอกให้ดูทะเบียนรถว่างั้น ดูเอง ทะเบียนรถมีสองคัน นี่นะครับ ก็มาดูทะเบียนรถกับอาจารย์เดียวแล้วกัน ไหนอาจารย์เดียว
ก็เลขนี้นะครับ
เลขนี้
ที่จะได้อัญเชิญของหลวงปู่สวงด้วยครับ จะได้มาลง แล้วก็มีทะเบียนรถด้วย
ทะเบียนรถ
หลวงปู่สวงมีสองคันฮะ มีสององค์
สองคัน
ครับ
อันนี้คันแรก
แล้วนี่เลขนี้ครั้งแรกก็เลข 3 แล้วก็ 590 ตัวนี้นะฮะ มันเป็นอั้นหมดแล้วแน่นอนครับ อั้นหมด
น่าจะอั้น
ครับ อั้น เพราะว่าค่าเลข 35 ดังนะฮะ ออกบ่อย 53 ครับ ก็ 35 เป็นหมวก 89 89 89 แล้วก็ 95 ก็เลข 95 ก็มีครับ ดัง 93 ก็ดังครับ อั้นอีก แล้วก็ 09 ก็ดัง แต่ส่วนมาก 95 ดังตลอดครับ ออกบ่อยครับ
แต่รู้สึกว่าตอนเนี้ยแอดประวัติเนี่ยจะชอบแค่ 590 นะ 590 นะครับ แล้วก็ 59 90 50 นะครับ
ใช่ครับ
ประมาณเนี้ย อันเนี้ยแอดประวัติชอบนะครับ แต่อันเนี้ยอาจจะอาจารย์เดียวชอบแล้วใครจะเอาไปเอาก็ได้นะ
35 ก็ถ้าส่วนมากก็ 8 ออกบ่อยนะ เลข 8
อันนี้เป็นรถที่นำใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอีกคันหนึ่งอ่ะ
ก็ไปรับเสด็จหลวงปู่สวงก็ไปมาไปมาเนี่ย
ใช้คันนี้ไปรับ
อาจารย์แก้วครับ
ไปดูอีกคันหนึ่งอ่ะ
อีกคันหนึ่งก็ อีกคันหนึ่งน่าจะหนีไปแล้วเอ้ยยังอยู่
อีกคันหนึ่งน่าจะหนีไปแล้ว <laughs> จานเดียวเอาไปดูอีกคันนี้คันนี้ก็
รถโบราณฮะ
อะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
นครศรีอยุธยา
ครับ อันนี้น่าจะเลข63 45
สองคันเนี่ย ไงจานว่าไงนะจานมีเลขไหม อาจารย์โคให้ <laughs> บอกเอาเลขนี้กับอันนี้อ๋อ35 35
ส่วนห้าอันนี้ครับ
35กับ
63
63 35กับ
อย่าลืมนะฮะต้องกลับด้วยครับกลับเลข9เดี๋ยวจะไม่ถูกอีก
35กับ63จานชี้นะแต่จานเดียวบอกว่ากลับให้ด้วย
ครับ กลับ
กับ63 69อะไรเงี้ยนะอ่ะโอเคขอบคุณจานเดียวเดี๋ยวไปดูสำนักกันต่อครับขอบคุณมากครับอะไรสัมภาษณ์อะไรพี่จานเดียวจานเดียวให้สัมภาษณ์กุมาร
สภาพเป็นยังไงมั่งอาการรับถวายจะได้ดีขึ้นอะไร
จานเดียวนี้จานเดียวเป็นนักสัมภาษณ์นะ
อันนี้เขามาจากที่
ที่ไหนนะ
เดี๋ยวรอก่อน
คนนี้มาจากไหนนะ
ใจเย็นๆ FC เนาะใจเย็น
มันจะได้ดังเขาคนติดตามหมอนวด
คงจะคุ้นหน้ากันดีเนาะน่าจะคุ้นหน้านะ FC ของพี่
จริงเหรอ
Pnewssurin เนาะน่าจะมาจากอำเภอภูสิงห์ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ
พี่มาจากภูสิงห์ศรีสะเกษ
ค่ะพี่ใจ
พี่ใจนะครับพี่ใจนี่ก็จะเดินสายพญานาคเดินสายต่างๆภูสวงและแต่นะครับ
แล้วแต่
แต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามาแถวนี้บ่อยนะ
ก็
แล้วติดผู้บ่าวหรือเปล่า
ไม่เอ้ย
แซวแซวแซว
อุตส่าห์อุตส่าห์
แซวจะไปไม่ถูกเลยใช่ไหม
อุตส่าห์จะโฆษณาโสดสักหน่อย
อาจจะ
นิวโปรโมทให้ซะแล้ว คือไม่ใช่ค่ะ คือ ก็ตั้งแต่รู้จักครูบาอาจารย์ที่เจอท่านที่วัดป่าพุทธอุทยานนะคะ ก็เลยมีท่านนะคะ คอยชี้ทางคอยนำทางที่เดินก็คือเดินตามรอยครูบาอาจารย์ ทีนี้ครูบาอาจารย์ท่านไปภูสิงห์บ่อยนะคะท่านไปทำพิธีภูสิงห์บ่อย ทีนี้ก็ช่วงนี้พ่อครูแม่ครูท่านไม่ได้ไป เพราะว่าท่านติดสร้างทีนี้แล้วท่านก็เดินสายด้วยก็เลยไม่ค่อยได้ว่างไปก็เลยท่านมีงานก็เลยมาช่วยที่นี่ค่ะ
ก็มาช่วยท่าน
ค่ะมาตั้งแต่เมื่อวาน
มาตั้งแต่เมื่อวาน เป็นไงได้เลขมีเลขเด็ดไหมเนี่ย
ก็ที่ได้เมื่อคืนนี้อยู่ในใจเนาะแต่ว่าก็
อยู่ในใจก็เปิดเผย
เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางเนาะก็ได้046ค่ะ
จ้ะ จ้ะ เมื่อคืนได้046
ค่ะ
ได้046คล้ายๆกับ
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
ค่ะมาแน่เป็นแนวทาง แนวทางถูกแน่
อ่าฮะนี่ก็มาที่นี่แล้วจะกลับตอนไหนอ่ะ
ดูก่อนเนาะ
ดูก่อน
ก็ยังค่ะดูก่อน
ว่ามี ผู้บ่าวไปส่งไหม
ค่ะยังมีรถ โอรสมาเกยไหม
อ๋อมา
ค่ะรอโอรสอยู่
นี่ไหม แล้วมายังไงอ่ะ
ตอนมาท่านปู่แสงธรรมแล้วก็ท่านที่อำเภอกาบเชิงไปรับค่ะ
จะพากันไปรับมา
ไปรับมา
เป็น ก็ต่อไปก็คงจะมาแถวนี้บ่อยๆนะ
ค่ะคงจะน่าจะมาบ่อยเพราะว่ามีผู้บ่าวที่นี่แล้ว
เก็บไป
โอ้เปิด
เดี๋ยวล้างท้องเตรียมกินลาบหมูลาบไก่ได้เลยค่ะ
เผยใช่ไหมเนี่ยอันนี้เปิดเผยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เปิดเผยหรือเปล่า
อันนี้งานย่อยนะคะ
อันนี้งานย่อย
นี่ไง
อีกไม่เดือนจะเป็นงานใหญ่
เออประกาศออก
ปากแดงเลยยิ้ม
ช่องมาดูนะครับมาดูปู่สวงกันนะครับที่นี่นะครับ
มาดูก่อน
นี่อันนี้เป็นที่
ดูแล้วพอแล้ว
ไป
ทำมาใหม่นะครับ
อันนี้แนะนำหน่อยหลวงปู่สวงเพราะว่าก็ได้กราบไหว้
อันนี้ปู่สวง
อันนี้หลวงปู่สวง500พรรษานะคะ
อ่ะฮะ
ค่ะหลวงปู่สวง500 พรรษาค่ะ
ปู่สวง 500 พรรษา ไงก็ อันนี้นำมาจากไหนอ่ะ
อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาถวายไหมคะ
ช่างปั้นที่ไหน
อะไรนะ
อันนี้องค์นี้ลูกศิษย์ลูกหามาถวายไหม
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์ฝ่ายปั้นเจ้าค่ะหลวงปู่ท่านลงมานิมิตให้ปั้นแบบนี้
ให้ปั้นแบบนี้
จ้าท่านก็ปั้นแบบนี้แหละ
อืม
พอท่านปั้นเสร็จท่านก็ถวายมาสาม
นี่แม่ครู
อ๋อ
องค์แล้วค่ะ
ที่นี่
สาม
แม่ครูดาวัน
จ้าอันนี้องค์หนึ่งอยู่หน้าหิ้งใหญ่สองค่ะ
สอง
จ้า
เป็นสามแล้วมานี่
ใช่ค่ะ
สามสามจะมาเพราะว่าชี้35 36 39
วันนี้วันอะไรล่ะคะ
คันนี้น่าจะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่เจ้าคะ
วันนี้วันที่ อะไรอ่ะ22เหรอ
จ้า
22
22
22แห่หลวงปู่กี่องค์เลย
สาม
นาคปกกี่องค์
นับปก
หน้าปกเจ็ดป่ะ
9
แห่สององค์นะเจ้าคะ
ฮะ
2องค์
ปู่แห่สอง
แห่สอง
นาคปกหนึ่ง
9
อ่า
แล้วกี่เศียรเจ้าคะสองตัวก็นาคปกอ่ะ
9
อื
9
ม นี่ มีลุ้นมีลุ้นเหมือนกัน
2 3ไม่แน่อาจจะมีเบิ้ลค่ะ
สอง สอง สองสามสองสองสาม
ใช่
สองสองสาม 35 36 39โอ้ได้ละนะครับเลขประมาณเนี้ยนะครับเลขประมาณนี้ที่สำนัก
จ้า อันนี้ก็แล้วแต่ใครมีโชคมีลาภเนาะ
อ่าฮะ
เป็นแนวทาง
ใครชอบก็เอาไปใครไม่ชอบก็ไม่เอาไปอันนี้วันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่พี่ Pnewssurin นี่มาที่นี่บ่อยๆพี่นิวจะได้เกือบทุกงวดนะคะที่นี่
ที่นี่นะ
เปิดให้แล้ว
ที่นี่ได้ข่าวว่าได้เกือบทุกงวดเนาะ
ทุกงวดเข้าทุกงวดค่ะเข้าทุกงวด
ทุกงวดเลยนะ อืม อันนี้
ถ้าว่าพ่อครูแม่ครูน่ะ เอาไม่ได้หรอกค่ะมีแต่หน้าที่ให้
มีแต่หน้าที่ให้
คือบอกโชคบอกลาภลูกหลานจะซื้อไม่ได้
อืม
จ้ะ
อันนี้กระท่อมที่ได้มาก็ได้จากโชคลาภหรือว่าไงได้จากโชคลาภ
จ้ะ ก็คือลูกหลานศรัทธาต่อครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อสวง
อ่า อ่าฮะ
หลวงพ่อสวงแล้วก็ด้วย ด้วยบุญสัมพันธ์ของเราเทวดานางฟ้าเนาะที่มานี่ก็คือเทวดานางฟ้าหมดเลย
อ่าฮะ
จ้ะที่ได้มาร่วมในการแห่หลวงปู่ อันนี้จะเป็นการแห่หลวงปู่เปิดลานธรรมกระท่อมเมตตา500 พรรษาหลวงปู่สวงจำวัดทั่วจักรวาลเจ้าค่ะ อันนี้ก็จะเปิดเป็นการคือเปิดลานธรรมโดยทางการแล้วค่ะ คือลานธรรมแห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ให้ลูกหลานได้มาขอพรกับหลวงปู่ แล้วก็ปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้รักษาคนป่วยด้วยค่ะ คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนวดก็รักษาหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็เกี่ยวกับสมุนไพรยาต้ม พวกสะเก็ดเงินก็ดีเบาหวานความดันมะเร็งถ้าใครหมดที่พึ่งหมดที่ไปก็ลองมาได้นะคะ ลองมาก็คือ
ลองมาหาดู
จ้าลองมาสัมผัสได้ เพราะว่าที่ลานธรรมนี้ไม่ได้เรียกร้องอะไรก็ขึ้นครู108แค่นั้นค่ะ
อือฮึ
จ้ะเหลือนั่นก็คือแล้วแต่ลูกหลานที่มีจิตใจศรัทธาจะให้ตอบแทนน้ำใจกันก็แค่นั้นค่ะ
แม่ครูนี่จะอยู่นี่บ่อยไหมหรือว่าอยู่ทุกวัน
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่เพราะได้เปิดลานธรรมเป็นทางการแล้วก็
อยู่นี่ ก็คงไม่ได้ไปไหนอยู่แต่นี่
คือที่ จ้ามันจะเดินสายเป็นช่วงๆ จะไม่ได้เหมือนแต่เดิม
อ่าฮะ
แล้วก็อีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะจัดสมโภชและบวงสรวงไหว้ครู
อืม
จ้ะนี่อยู่ประมาณนี้ค่ะ
นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นหลักๆ ก็จะเป็นการรักษาโรค
ใช่รักษาคนป่วย
อ่า
แล้วก็สมุนไพร
สมุนไพร
จ้าแล้วก็รักษาโรคที่ไปหาหมอวิจัยกับสิ่งที่มองไม่เห็น
อ่า
การที่สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าไม่มีจริงโรคกรรมโรคเวรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แต่ละบุคคล
อืม
เราพูดไม่ได้ให้คุณมาเชื่อเรา แล้วเราไม่ได้ให้คุณงมงาย แต่ให้คุณเอาใจคุณสัมผัส
ครับ อ่า
เออสัมผัสในสิ่งที่คุณศรัทธา
อืม
ในสิ่งที่คุณปรารถนา เพราะอะไร เพราะคนเราในการนี้แล้ว มันกำลังเสวยกรรมกันอยู่ แล้วในกลางปีนี้ให้รักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะโรคตัวใหม่ที่มาแบบโควิดมาแล้วค่ะ
อืม
ทำไมถึงได้เปิดอย่างนี้ เพราะจะมีโรคร้ายเข้ามาที่ร้ายแรงแบบฉับพลัน
อืม
ในวัคซีนต่างๆ ก็ยังรักษาไม่ได้
ที่พักพิง
นี่ค่ะก็อันนี้ก็คือจะได้ปัจจัยลูกหลานสมทบ
อ่า
ใครที่
สายทาน
เดินทางไกล
มาสมทบเป็นเจ้าภาพกระท่อม
มา แม่เขาก็มีที่พักพิงให้
เออมีที่พักค่ะ
ก็ที่พักก็เป็นนี่แหละเป็นหลัง
จ้าเป็นกระท่อม แล้วก็มีสถานที่ถ้าใครไม่อยากนอนอย่างนี้มีเต็นท์มาก็ได้
ก็กางเต็นท์
จะมีห้องน้ำมีห้องครัวหรืออะไรรองรับ
มารองรับ
แล้วก็จะมีสมุนไพรรองรับ ถ้าใครเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็ลองมาปรึกษากันได้
จ้ะ
จ้ะนี่ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
เออนี่แหละค่ะ ตรงนี้ก็คือลานธรรมอยู่กลางทุ่งนา
ครับ
หมู่บ้านกระดาษ
อืม
เออหมู่ที่10ตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เจ้าค่ะ
จ้ะโอเค ขอบคุณแม่พรามมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทางในทางโลกทางธรรมนะเจ้าค่ะ ถ้ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันก็คงได้พบเจอกันนะคะ
จ้าสาธุสาธุ
จ้า สวัสดีค่ะ